เจ็บคออมลมอยู่
ใช่ไหมนายกเขาอยากติดสินบนเหรอนายกเนี่ย
นะอย่าติดสินบนนะผมว่ามันไม่ดี
สวัสดีครับผมตำรวจนะครับ
ตรงแคนอ่ะ
ผมตำรวจนะครับผมได้รับแจ้งว่ามีคนพาอาวุธปืนนะครับ
ไปซะไปไปซะ
ผมมีรับแจ้งมีว่ามีอาวุธปืนนะครับ
ไปซะ
ผมร้อยเอกคำมีคำทรายคำโมคำทรายนะครับ
น้องเตะมันออกงี้เนาะ
เอ้ยผมเป็นตำรวจนะครับเป็นตำรวจนะครับ โอ้คนดูเขาไม่เล่นกับผมเลยโอ้ สวัสดีครับผมเป็นตำรวจนะครับผมมีรับแจ้งว่ามีคนพาอาวุธปืนนะครับ ผมตำรวจคำมีคำทรายคำโซคำทรายครับ สะดวกเปิดไหมครับเนี่ยไม่งั้นผมจับนะครับ โอ้โห ไม่ให้เกียรติตำรวจเลยนะครับเนี่ย
สะดวกครับสะดวกเปิดไมค์
วันนี้ครับผมได้รับแจ้งว่ามีคนพาอาวุธปืนนะครับเนี่ย อาวุธปืนไม่อ้าวผมเป็นตำรวจนะครับผมได้รับว่ามีคนพาอาวุธปืนนะครับอาวุธปืนผิดกฎหมายนะครับ
สวัสดีครับ
เอ้า นี่แหละคุณดูโอ้ ไอ้วันนี้อ่ะ สวัสดีครับผมนำพาอาวุธปืนนะครับอาวุธปืนผิดกฎหมายนะครับไม่มีใบนะครับ
ระดับนายพลเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับผมมาจากกองทัพคำมีคำไม่คำไม่คำซวยครับ
โอ้โห
เป็นกองทัพเขมร
ที่ตบกระบาลตัวเองเลยเนาะ
ไม่จับใครนะครับไม่จับใครนะครับ
ไม่ครับจับหัวแดงครับ ที่ใส่หมวกครับ ผมได้รับว่ามีคนพาอาวุธปืนนะครับ
เว้ยคุณอย่ามาจับลูกน้องผมนะนี่คนของผมเก็บไว้
เขาฮะ
นี่คนของผม